นี่คือตัวกิ้งกือ กิ้งกือ มันจะมายตัวออกมา ในเมื่อมันรู้ว่ามันปลอดภัยแล้ว เราต้องรอดูตอนมันมายตัวออก ตอนนี้กิ้งกือก็มายตัวออกมาแล้ว มันรู้ว่ามันปลอดภัยแล้ว มันก็เลยจะมายตัว มันจะมันจะค่อยๆเดินไป มันจะมีหลายตีนหลายเท้ามากเลย ดูมันดูมัน มันอึออกมาด้วย มันขี้ออกมาด้วย ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห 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 โอ้โห